สวัสดีครับ เรามาติดตามบิ๊กแมตช์ไทยลีกวันนี้ คือวันที่ 16 เดือนกันยายนเวลา 18 นาฬิกานะครับ คู่ระหว่าง BG ปทุมต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่ง BG ปทุมขุมกำลังก็พร้อมระดมไปด้วยนักเตะทีมชาตินะครับ ผู้รักษาประตูแกนหลักอย่างบอยฉัตรชัยบุตรพรหมและกองหลังวิกเตอร์คาโดโซ กองกลาง สารัชอยู่เย็น กองหน้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา และอาจจะมีข่าวดีครับ เมื่อเจชนาธิปสรงกระสินธ์อาจจะสลัดเดี้ยงคืนสนามในวันนี้ได้สำหรับผลงานใน 3 เกมล่าสุดของ BG ปทุม ย้อนไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมในไทยลีก BG ปทุมเสมอประจวบ 0-0 ต่อจากนั้นก็เป็นเกม AFC Champions League รอบเพลย์ออฟนะครับ BG บุกไปชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต 3-2 ในวันที่ 22 สิงหาคม และเอาชนะอุทัยธานี 2-0 ในวันที่ 28 สิงหาคมในไทยลีกนะครับ สถานการณ์ตารางคะแนน BGPU ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 มี 5 คะแนนครับ ข้ามมาที่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ ซึ่งโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้เนี่ยได้วางแกนหลักไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ผู้รักษาประตูได้แก่โสพลวิทย์รักญาติ กองหลังชองโค้ชบีลง กองกลางวีระเทพป้อมพันธ์ กองหน้าตัวจบสกอร์ปรเมศอาจวิไล ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของเมืองทองไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ เปิดมานัดแรกแพ้เชียงรายไป 1-0 ในวันที่ 13 สิงหาคม สัปดาห์ต่อมาเสมอแบงคอกยูไนเต็ด 0-0 19 สิงหาคม และมาแพ้คาบ้านให้กับการท่าเรือ FC 3-1 ในวันที่ 28 สิงหาคมนะครับ อันดับล่าสุดเมืองทองสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ เมื่ออยู่อันดับที่ 14 มีเพียงแค่ 1 คะแนน ด้านควันหลงฟุตบอลคิงคัพนะครับกุนซือใหญ่อย่างเคซุสกาซาสกาเซีย ก็ได้ออกมาบอกว่าเซอร์ไพรส์ที่ทีมไทยมีพัฒนาการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นในระดับสูงได้ ไทยมีพรสวรรค์หลายคน มาโน่เป็นโค้ชที่ดี พัฒนาทีมไทยให้มีผลงานที่ดี ผมไม่ต้องการพูดถึงนักเตะไทยคนใดคนหนึ่ง ชอบพูดภาพรวมเป็นทีมมากกว่า ส่วนเรบินซูลากาปราการหลังทีมชาติอิรัก ก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโอกาสของทีมชาติไทย ในการจะผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย แล้วได้คำตอบกลับมาว่า ความเห็นส่วนตัวของผมนั้นมองว่าจริงๆแล้ว พื้นที่ทุกประเทศมีศักยภาพที่จะผ่านเข้าไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายได้ ถ้าพวกเขาตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จ ซึ่งพวกเขาต้องทำงานหนักอย่างจริงจัง แต่ผมไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2026 หรือ 2030 ได้ เพราะมันยังเร็วเกินไป ลองเทียบตัวอย่างจากทีมชาติกาตาร์ ดูได้ที่เขาต้องเตรียมทีมนานมากกว่าจะไปถึงแชมป์เอเชียนคัพในปี 2019 จำได้ไหมว่าตอนปี 2019 กาตาร์เป็นแชมป์เอเชีย ผู้เล่นในทีมชุดนั้นเล่นร่วมกันมาตั้งแต่อายุ 15 ปี ทั้งในระดับชาติและสโมสร เติบโตมาด้วยกันจนถึงอายุ 22-23 ปี ประเทศของพวกเขาอัดเงิน เงิน และเงินเข้าไป ซึ่งทุกประเทศมีงบประมาณอยู่แล้ว การทำเรื่องนี้มันใช้เงินจำนวนมากเป็นการลงทุนระยะยาว สุดท้ายแล้วซูลาก้าให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าประเทศที่หวังจะไปเล่นฟุตบอลโลก ต้องเริ่มต้นจากการลงทุนในการสร้างอะคาเดมี่เยาวชนให้มีคุณภาพ จัดแคมป์เก็บตัวตั้งแต่อายุยังน้อย ก่อนจะส่งไปแข่งขันในรายการระดับท็อป เพื่อเก็บประสบการณ์ถึงจะเห็นผล และมีความเป็นไปได้ในอนาคต ถึงไทยจะส่งนักเตะชั้นนำของทีมชาติออกไปเล่นในลีกต่างประเทศที่มีศักยภาพดีกว่าไทยลีก แต่ถ้าส่งผู้เล่นที่ไม่พร้อมออกไปอาจจะไม่ช่วยอะไร หากตั้งต้นแก้ปัญหาตั้งแต่รากฐาน มีอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นดาวรุ่งที่ดีพร้อม ถ้ากลุ่มนักเตะเหล่านั้นออกไปเล่นต่างประเทศในเวลาที่เหมาะสม สุดท้ายพวกเขาถึงจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ขอขอบคุณเครดิตบทความ ทีมงานติงเคิร์ฟและบทสัมภาษณ์พิเศษโดยต้องพุทธิพงษ์แสงโชตินะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ